โอ้ โอ้โห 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 Jesus พอได้มาสองคันเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า
ไม่พอค่ะ
ไม่พอครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยพอได้มาเนี่ยอีกนานไหมครับถึงจะได้คันต่อไป
เกือบทุก สาม เดือนเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้วเป็น food truck นะแบบโอ้โหเยอะมาก แล้วก็ผมเห็นแลมโบจอด เพิ่งทราบว่าเป็นแลมโบของพี่แนนที่เราเคยไปนั่งรถของคุณอดัมที่โดนตำรวจจับที่นี่นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเมื่อกี้เห็นละว่าใครมาวันนี้ผมนัดเจอคนนี้นะฮะอ้าวสวัสดีครับพี่จิโร่
สวัสดีครับ
โอ้เราไม่เจอกันประมาณเกือบปีหนึ่งเนาะ
เกือบปีน่าจะใช่ใช่ใช่เกือบปีรอบที่แล้วมาก็ป่วนป่วน Houston เยอะเหมือนกัน
ที่ ที่ที่แล้วจัดซะผมบอกว่าไม่ค่อย ยังยังกลัวๆว่าจะกลับมาแล้วโดนอะไรหรือเปล่า
นี่อดัมเขาหลอนไปแล้วนะ
<laughs> วัน
อดัมหลอน ticket ไปแล้วตอนเนี้ย
พี่พี่แนนวันนี้พี่แนนจะรับ
ค่ะรายการ
จะจะรับอะไรไปจะรับ ticket ไปแทนไหมครับ
สักใบเป็น เป็น เป็นคอลเลกชัน
รอบที่แล้วอดัมเขาขับ Corvette รอบนี้เขาเป็นแลมโบแล้วนะ
ต้องแรงกว่าด้วยไหม
แรงกว่าฮะ
แรงกว่านะครับ
แต่ขยง ticket ไปแล้วตอนนี้
<laughs> ตอนตอนนี้คือพี่แนนบอกว่าไม่สามารถที่จะได้ ticket
อ่าภายในเก้าสิบวัน
ถ้าถ้าโดนแล้วจะเป็นเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือก็จะโดนข้อหาหนัก
หนัก หนักเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะซิ่งต้องให้พี่แนนซิ่งแทนนะครับ
<laughs> พี่แนนขับ speed limit ค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ที่เราจะมาอธิบายเรื่องซุปเปอร์คาร์ถึง Texas มาครับ
ไม่ใช่พี่แล้ว
<laughs>
เรื่องซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่พี่แล้ว ผิดช่อง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันพี่จิโร่ครับ
ครับ
คันนี้รุ่นอะไรครับ บังคับบีบบังคับให้ตอบ
มันเอาพี่มาฆ่าชัดๆเลยนะเนี่ย อันนี้อะไรนะ
อัน
อะไรอ่า
Huracan Huracan ตัว
Lamborghini Huracan
อ๋อตัวนี้เขาเรียกว่า เอส ที โอ คือ เอส ที โอ เนี่ยคือตัวที่ เป็นรถเอ่อ lightweight
อ่ะ
อ่า lightweight อย่างเช่นรถญี่ปุ่น พวกนี้มันจะมีตัวแบบธรรมดา
Type R
ใช่อย่างนั้น lightweight
อ่า
ตัวนี้คือ lightweight แล้วแบบเหมือนลง track แต่ว่าเขาบอกว่าเขาสร้างมาเพื่อที่จะตั้งใจทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะขับบนถนนได้ด้วย และคันนี้พิเศษคือเห็นเลข หกสิบ ใช่ไหมครับ
ใช่ข้างรถ
หกสิบ คือ หกสิบ ปีเฉลิมฉลองของอ่า Lamborghini พี่ออยบอกว่ามีกี่คันนะ หกสิบคันเหรอ
อา
หกสิ่บ คันปะ
ในอเมริกามีแค่เก้าคัน
ใช่ แต่ทั้งหมดน่าจะ หกสิบป่ะ
ทั้งหมดหกสิบคันกระจายไปทั่วโลกแล้วก็มีสองสีเท่านั้น
สองสี
สีละสามสิบคัน
สีละ สามสิบ คัน
นี่
นี่ข้อมูลแน่น ข้อมูลแน่น
ข้อมูลมา
<laughs> มาแล้วมาแล้ว คันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็เป็นตัวที่ไม่ใช่เฉลิมฉลองด้านขวานี่คือ
รถแข่ง
รถแข่ง ถ้าดูเหมือนคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันเลยป่ะครับ
น่าจะใช่ครับ
ใช่ไหม
เป็นรถแข่งแล้วเขาเขาเพิ่งได้มาด้วยเจ้าของเพิ่งได้มา
เป็นแบบ ใช่ โหดมาก
เออ
และอันนี้คือแบบเป็นเป็นลานเบียร์กึ่งๆนะ
เป็นเขาเรียก food park
food park แต่ว่ามีมีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นิดหน่อยด้วยอ่าประมาณ
อ่า เครื่องดื่มทางทางเจ้าของเนี่ยเขาขายเฉพาะเครื่องดื่มแล้วเขาก็ให้เช่า food truck มาลงแต่ว่าจะให้ขายอาหารเท่านั้นเครื่องดื่มห้ามเพราะว่าเจ้าของขายแล้ว
อืม แล้วคนเยอะมากเปิดแค่สามสัปดาห์
คนเยอะ ใช่
สุดยอดมาก
เดี๋ยวเย็นนี้จะมี Super Bowl มันจะวุ่นกว่านี้ด้วย
วุ่นเราก็หนีไปก่อนแล้วกันตอนนั้น
ใช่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 
เราเราไปเราไปซิ่งแลมโบกันข้างนอกเดี๋ยวพี่พี่จิโร่จะขับ
ใช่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 
แล้วเอา ticket เคยได้เคยโดน ticket ไหมครับเคยโดนนะ
ให้พี่ให้พี่ถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เคยเคย
ไม่เราขับไงเราขับเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
โอ้ยเคยโดน ticket ไหม
ไม่เคย
แบบทั้งชีวิตเคยไหม
ไม่เคย
แต่เคยโดนตำ pull over แต่ไม่เคยโดน ticket
เคยโดนตำรวจเรียกสามครั้งแต่ไม่โดน ticket
คือโดนข้อหาอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นขับ Prelude ใน Texas นี่แหละ
ครับ
แล้วแซงรถบรรทุกแล้วปาดขวาเพื่อที่จะลง
ครับ
exit
ครับ
แล้วโดนตำรวจมันขึ้นมาพอดีตำรวจมอเตอร์ไซค์เราก็แบบเออขอโทษนะครับคุณเจ้าหน้าที่ครับพอดีผมไม่เคยโดน
กระชั้นชิดไปหน่อย อ๋อ
ticket มาก่อนเลยต้องทำยังไงบ้างอะครับผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าต้องไปจ่ายยังไงอะไรยังไง
อ๋อ
เขาก็เลยฟังไปฟังมาน่าสงสารเออถ้างั้นยังไม่ให้แล้วกันนะ
ไปข้างหน้า
ไว้ข้างหน้าแล้วก็ชมรถเราบอกว่าขับดีๆหน่อยนะรถรุ่นนี้มันหายากแล้ว
โอ้ยนี่ตำรวจตำรวจชอบด้วย
เออ ใช่ใช่ใช่
<laughs> จริงๆตำรวจอาจจะแอบเรียกเพราะว่าอยากอยากจะชมรถ
เออเพราะว่ามันหายากจริงๆ Prelude คือรถมันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วสภาพดีๆมัน
อืม
น่ะแหละ
นี่ก็หนึ่งใน Lambo คัน Huracan Evo จอดที่กันแดดแต่ไม่กันฝน <laughs> นี่หล่อจัดๆเลย ดูครับสีแบบเป็นสีเรียกว่า matte ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะฮะจะเป็น matte สีดำสวยมากๆเลยคันนี้ แล้วก็ใช้แบบแต่ง วี เอฟ Engineering ด้วยน่าจะเพิ่มแรงม้าด้วยเปล่า ผมว่าเดานะ คันนี้น่าจะแรงม้าเพิ่มขึ้นด้วยโอ้โหคิดว่าน่าจะคันของพี่ออยหรือเปล่าคันนี้ ผมก็ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าในกลุ่มเนี้ยคือสามีของพี่ออยแล้วก็พี่ออยเนี่ยเป็นเจ้าของที่นี่นะฮะ แต่ว่าก็จะมีกลุ่มคนที่ขับแลมโบเนี่ยมาช่วยทำงานที่นี่ด้วย ตอนนี้เราก็กำลังจะมาดูแลมโบโอ้โห
น่ะก็บอกแล้วว่าได้ยินเสียง
สตาร์ทแล้ว มาแล้ว พี่จิโร่ประกันตัวผมด้วย
เดี๋ยวส่งน้องภาพขึ้นรถ แล้วถ้ามีอะไรก็โทรมานะพี่รอที่นี่
และเท่าที่ทราบคือคนนี้ขับโหด
คืออาดัมว่าโหดแล้วนะ คนนี้โหดกว่าเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกัน นี่ครับ Huracan เก้าร้อยห้าสิบ ม้าฮะ
ใช่ไปใส่ supercharge มา
โอ้เก้าร้อยห้าสิบ แค่ไอตัวนี้หก หกสี่ศูนย์มั้งหกร้อยสี่สิบ ผมก็จะแย่แล้ว ต้องทำใจก่อน แต่ว่าเราต้องเชื่อในฝีมือนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอธิบายอารมณ์กันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปกันครับ
โชคดีนะ
อ่ะไปไปไปรอบหน้าครับ
ไม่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 
ไม่เอาครับให้ผมไปรอบเดียวเลย
ใช่โชคดี
ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ไปแล้วครับ อันนี้คือได้ได้ชื่อเสียงทางด้านความขับเร็ว Alright. I heard that you are a very good driver. What's the difference between like the six hundred forty horsepower and the nine hundred fifty now?
Totally different. So we're gonna we're gonna drive it around for a few minutes while we get it warmed up because we are definitely not hot enough to run the engine. But the difference in that supercharger is instantaneous power, spinning all four tires, coming off the line. It's amazing. So you can hear the little whine.
<laughs> บอกเลยว่าตอนนี้วอร์มเครื่องก่อนนะฮะ เพราะว่าเครื่องยังเรียกว่าเย็นๆอยู่ แต่เมื่อไหร่ร้อนปุ๊บ หนักแน่นอนครับ What's the like highest speed you ever driven this car?
two hundred sixteen miles an hour.
Oh, on the track.
No.
โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โห Wow, that's totally different from Huracan.
And that wasn't in sport mode either, so
Oh, okay.
we'll change that up a little bit.
โอ้โห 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 Jesus, <laughs> oh man. So I guess like zero to sixty probably like two two point five or below that.
It's supposed to be two point one, according to V F Engineering.
Did you take this car to a track before?
Uh, never, well, I took it to the track before the uh, supercharger was installed. We haven't taken it since.
Oh, okay.
We definitely want to and have fun with it. The track is really hard on a car because it doesn't get the proper amount of cooling all the time.
Mm. Oh, okay.
So you gotta be careful. It's really easy to over push it.
Mm, I see.
Would you like to drive it?
I mean, <sighs> oh, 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 I, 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 I let you drive because I feel like I cannot like use all the power it, it has, but it's it's fun being a passenger. I don't know if I I be able to control because I I mean
Of course. All-wheel drive. So easy.
ตอนนี้Huracan ก็มาจอดข้างหน้าโอ้โหแต่บอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์มากกว่านี้อื้อหือโอ้ นี่ Sterrato มาส่งนี่เป็นคันแรก ๆ ของประเทศเลยนะโหสุดยอด เรียกว่าผมตื่นเต้นมากได้นั่งรถโหดๆแถมยังเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอา Sterrato ออกไปด้วยนะฮะ เรียกว่าที่สุดจริงๆ แล้วด้านบนนะฮะมีรถจริงๆเนี่ยรถมีอีกเยอะเพราะว่าที่นู่นเนี่ยที่ที่ร้านเนี่ยเขาก็มีรถอีกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรับรถ Lambo อีกหลายคันเลยนะครับ ที่สุดจริงๆนะฮะ Why do you buy like almost like the same one except like different color for like like multiple of them?
Oh, yeah. Well, the reason I bought, first off, so many Lamborghinis and then replicating the S T O over and over is because after we took that car on the track and you understand what the S T O actually is, it's amazing. And so if you just drive it on the street, you never understand its potential. And then you put it on the track and you have an instructor show you how to drive that car. And it becomes a world of difference. It, the car is an absolute track monster. And it's, it's so much fun. And then I have, uh, we have three children, Austin, Mason, and Leah. And so we will drive all together, four cars at one time down the road.
<laughs> ว้าว
And it's a lot of fun. And then to, to have four Lamborghinis going down the road together, a couple S T Os, an Evo, a Ferrari, whatever. It's just a great time.
อันนี้ก็มาดู Sterrato ครับ เขาบอกว่าเอากุญแจไปเปิดดูเล่นเลยนะฮะ นี่ครับ อ่าครับ ฟึบ นี่ครับ Sterrato นะครับ ที่สุดครับ นี่มีสัญลักษณ์ Lambo ด้วยนะ เดี๋ยวผมขอเปิดกล้องให้มันสว่างสว่างกว่านี้ มาดู Sterrato ข้างในนะครับ เรียกว่าหล่อๆเลย เมืองไทยเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะมีนับคันได้ตอนนี้ที่ที่ออกมานะฮะ แต่นี่ครับเขาได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นสีแดงนะครับ เรียกว่าสายลุยเลยนะฮะโอ้โห ล้อสีแดงด้วยนะครับ เป็น accent สีแดงนะครับ แอล พี หกหนึ่งศูนย์ สี่ โอ้โหผมตื่นเต้นจริงๆ ได้มาเห็น garage อย่างนี้นะครับ คันนี้ เก้าร้อยห้าสิบ ม้านะฮะ Supercharge จาก วี เอฟ Engineering ชื่อดังเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะฮะ เอส ที โอ ครับ สุดยอดจริงๆครับ เรียกว่าเป็น garage ในฝันของหลายๆ คนได้เลยนะฮะ เอารถออกมาแล้วครับ โอ้โห สุดจริงๆ Sterrato ครับ เดี๋ยวผมขอปรับเบาะก่อน สักเกียร์สองเกียร์ เป็นรถที่แบบเรียกว่าขับดีมากอะแล้วเป็นรถที่แบบไม่ต้องกลัวเรื่องของการที่แบบว่าเราจะชนพวกแบบพื้นอะไรที่ต่างระดับนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องความนุ่มของคันนี้ คือมันเหมือนการที่ได้ละได้ขับแบบรถซูเปอร์คาร์ หน้าตาซูเปอร์คาร์ แต่ในขณะที่เราไม่ต้องกลัวเรื่องของถนน หรือว่าโคลนหรือหิมะอะไรอีกต่อไป ซึ่งมันคล้ายๆกับว่าการที่แบบเราได้ขับอูรุสแต่ว่าเป็นอูรุสที่แบบว่าเป็นสปอร์ตกว่า หน้าตาเท่กว่า ขับมันกว่า ซึ่งต้องยอมรับเลยว่านี่คือหนึ่งในรถที่ผมมองว่าเออมันอเนกประสงค์มากๆจริง Thank you very much for letting me drive this car.
You're welcome. Thanks for joining us.
Wow, it's a very beautiful car. So how long did you have to wait for this car?
Uh, about seven months, eight months.
Which one would you prefer, like waiting longer for like better spec or not like a lot of things that you have to change, but you get the car earlier?
Yeah, I think getting the car earlier is more fun
<laughs> Okay.
because the other stuff is, you know, some carbon fiber, but the Strato doesn't have it. So this was easy. And we have a uh, Tecnica on order
Oh.
that's been fully gone through ad personam, and it's gonna, it will take uh, almost a year to get.
Oh, okay. I'm so glad like to see a person that love like sharing the cars and also like love driving cars, and it's quite kind of rare like seeing a, a lot of people driving like these cars like almost every day, and I'm glad to to meet you.
Yeah. Yeah, not a lot of people share 'em. You've got to share 'em. Let other people sit in 'em. Let 'em try 'em, touch 'em, feel 'em. That's what it's all about. And it puts smiles on everybody's face.
Thank you so much. <laughs>
Thank you very much.
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาเจอกับพี่ออยได้มาพูดคุยกันแล้ว เพราะก่อนหน้านี้จริงๆผมก็ได้พูดคุยกับพี่ออยมาสักพักแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้สัมภาษณ์เพราะว่าพี่ออยก็ได้วุ่นอยู่กับที่ร้านตอนนั้นนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ ผมก็มีคำถามค่อนข้างมากมายเลยเกี่ยวกับว่าเออพี่ออยเนี่ยมาจากไหนทำไมถึงสนใจเรื่องรถ แล้วก็ทำไมถึงซื้อรถหลายๆคันที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักกัน พี่ออยช่วยแบบพูดเกี่ยวกับแนะนำตัวเองนิดนึงให้แฟนๆ pb supercar รู้จักกันนิดนึงครับ
ชื่ออ้อยนะคะทำ business อยู่ที่ Houston Texas เริ่มต้นของการชอบรถก็คือสามีเป็นคนชอบรถเขาชอบซูเปอร์คาร์เขาชอบ
ครับ เคยบิวแบบสร้างรถด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ Shelby
ส่วนตัวเนี่ยพี่ออยชอบรถด้วยหรือเปล่าส่วนตัวหรือว่าคือแบบกลางๆอยู่แล้วพอได้มารู้จักกับคุณไมค์ก็เลยชอบรถมากยิ่งขึ้นครับ
มาก ตอนแรกก็กลางๆ
ครับ
ก็คือส่วนมากเราก็จะเจอพวก Mercedes พวก บี เอ็มดับเบิลยู
ครับ
สำหรับเราก็คือ
ครับ ครับ รู้สึกว่าเป็น Luxury Car แล้ว
เป็น Luxury Car แต่เรายังไม่เรายังไม่ถึง
ครับ
Supercar พอรู้จักกับไมค์ก็เริ่มเริ่มชอบรถเพราะว่า
ครับ ครับ
เราพยายามหากิจกรรมที่ทำด้วยกัน
อืมโอเคครับแล้วจุดเริ่มต้นของเรื่องรถเนี่ยเริ่มสะสมรถมาตั้งแต่รุ่นอะไรกันบ้างครับผม
เริ่มต้นคือเราเราชอบ American Muscle Car
Muscle Car ครับ
ก็จะเริ่มสะสม จี ที ห้าร้อย
จี ที ห้าร้อย
Mustang Corvette แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มสนใจ European
ซูเปอร์คาร์
Supercar
ก็พวกแบบว่ารถอิตาเลียนอะไรพวกนี้นะครับม้าลำพองกระทิงดุแล้วคันแรกของทาง
ค่ะ
ฝั่งยุโรปที่เป็นซูเปอร์คาร์เนี่ยคืออะไรครับ
Lamborghini
Lamborghini ตัว
อ่า Huracan Evo Fluo Capsule
โอ้โห ตัวนี้คือเรียกว่าเป็น Limited Edition ค่อนข้างแบบ Special เพราะว่า
เขาผลิตออกมา ห้า สี
ห้า สีนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยพอได้มาเนี่ยอีกนานไหมครับถึงจะได้คันต่อไป
เกือบทุก สาม เดือนเลยค่ะ
คือหลังจากได้ Huracan ตัว Evo ตัวนั้นเนี่ยคันต่อมาคืออะไรครับ
คันต่อมาคือ Ferrari
ตัว เอฟ แปด
เอฟ แปด
อ๋อ เอฟ แปด Tributo ก็คือซื้อหลังจากตัว Huracan Evo แป๊บเดียว
อ่า สองเดือนค่ะ
ที่ไปสั่ง Huracan นะครับ คือได้รถเลยหรือเปล่า คือหรือว่าเราต้องไปสั่ง config แล้วกว่าจะได้รถอีกสักพักหนึ่ง
อ๋อ เริ่มต้นของ Lamborghini คือเราจะต้องซื้อ
ครับ
used car เขาไม่สามารถผลิตรถให้เราได้ถ้าเรายังไม่ establish อืมเป็นลูกค้าของเขา
อืม ครับ โอ้ พอได้มาสองคันเนี่ย เพียงพอหรือเปล่าครับ
ไม่พอค่ะ <laughs> แล้วก็ประมาณอีก
ไม่พอครับ
สองถึงสาม เดือน
สองถึงสามเดือน
เราก็ได้ Huracan Spider
อันนี้เป็นแบบว่าแบบใหม่เลยไหมครับ
อันนี้คือเราไม่ได้ config เอง
ครับ
คือมีคนที่เขาได้ allocation แล้ววันที่ delivery เขาไม่ได้รับทาง Lamborghini ก็เลยติดต่อเรามา
ติดต่อมาครับผม
เราก็เลยตกลงรับ
ก็เราก็ได้มาพูดคุยเรื่องธุรกิจเรื่องรถกันแล้ว แต่ว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ออยช่วยพาผมไปเปิดคอลเลกชันกันดูดีกว่า แล้วก็มาอธิบายแต่ละคันเลยก็ได้ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ garage นะครับ แล้วก็ผมก็ได้เข้ามาดูที่ garage เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอยากจะให้พี่ออยเนี่ยมาแนะนำรถแต่ละคัน ซึ่งที่เนี่ยเนี่ยตามที่เราทราบนะฮะก็คือไม่ใช่รถทุกคัน เพราะว่ารถอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ที่ตรงชื่อร้าน Porky's นะครับ มีอีกถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ สี่ คันนะครับ แต่ว่ายังมีรถที่กำลังจะมาส่งเร็วๆนี้อีกนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรามาดูที่ garage นี้นะฮะว่ามีอะไรกันบ้างครับ ขอเชิญพี่ออยนะครับ ช่วยแนะนำแต่ละคัน ก็เชิญแนะนำเลยดีกว่าครับผม
คันนี้ก็คือ Lamborghini Sterrato ได้มาประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ
ก็คือคันแรกๆของที่คันแรกของ Houston เลยไหมครับคันนี้
คันนี้เป็นคันแรกของ Houston คันนี้ก็คือ Lamborghini Huracan Fluo Capsule
คันนี้ก็คือ
เป็นคันแรกของเรา
โอ้เป็นเป็นแลมโบคันแรกด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมก็ได้เข้าไปนั่งคันนี้ก็คือคันนี้เป็นทำ supercharge ถูกไหมครับ
Supercharge จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ เลยนะครับโหแรงมากๆเลยอ่ะต่อไปเลยครับ
ส่วนคันนี้คือ Ferrari เอฟ แปด เอ่อ Tributo
ที่บ้านมี Ferrari ทั้งหมดกี่คันครับ
มีคันเดียว
คือคันเดียวเลยนะครับ ก็คือเป็นสาวกแลมโบว่างั้น
ค่ะ
แต่ว่ามี Ferrari คันหนึ่งก็คันนี้ผมก็ได้ไปนั่งเมื่อคืนมานั่งสบาย แล้วก็
นั่งสบายมาก คือก็จะแตกต่างจาก Lamborghini อันนั้นคือเขาสนุก แต่อันนี้คือจะ comfortable ข้างบนก็คือ Corvette อ่า ซี โอ ซิกซ์
แต่เคยมีตัวปกติด้วยเท่าที่ผมเห็นจากรูป
อ่าคันนี้เป็นคันที่
เรียกว่าเป็นสาวก American Muscle มาก่อน ก็ยังต้องมีอยู่
ใช่ค่ะ มีอ่า Shelby จี ที ห้าร้อย
<laughs> นี่อยู่นี่เลย
สะสมเยอะมากอ่าส่วนคันนี้ก็คือ Lamborghini เอส ที โอ
ตัว เอส ที โอ นี่คือมีทั้งหมด สาม คันปัจจุบันก็คือมีตัวปกติอยู่ สอง แล้วก็ตัว sixtieth anniversary อีก หนึ่ง คัน แล้วก็คันสุดท้ายใน garage ครับ
ก็คือ Rolls-Royce Cullinan
อันนี้เมื่อวานเราคุยกันนะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่ซื้อตอนนั้น
คือไปไปที่โชว์รูม Lamborghini แต่พอไปเจอรถคันนี้ก็เลยตัดสินใจเอาเลย
ชอบการขับขี่ของ Cullinan ไหมครับ
มากค่ะ เป็นคิดว่าเป็นรถที่ comfortable ที่สุดตั้งแต่ขับมา
ตั้งแต่ขับ ชอบเป็นคนขับหรือว่าเป็นคนนั่งมากกว่าครับ
คนขับ
เป็นชอบเป็นคนขับ คือเป็นคนชอบขับรถด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้เรียกว่าเป็นการาจที่ค่อนข้างครบถ้วนมากเลยนะครับ ว่ามีทั้งรถครอบครัวรถที่สบาย รถที่แรงแบบดุดันอย่าง เอส ที โอ ที่ลง track รถที่สามารถที่จะไปได้ทุกสถานการณ์อย่าง Sterrato แต่แรงๆ แล้วก็รถที่เป็นซูเปอร์คาร์ที่นั่งสบายก็ทั้ง เอฟ แปด แล้วก็ ซี โอ ซิก ใช่ไหมครับ
ค่ะ McLaren is coming.
แอบบอกนะครับ รุ่นอะไรครับ
อ่า เจ็ดห้าศูนย์ เอส
เซเว่น ห้าสิบ เอส ก็คือตัว Super Series ใช่ไหมครับ
ล่าสุด
Super Series ที่เป็นตัวล่าสุดเลย
ค่ะ
อันนี้คือเคยได้เห็นตัวจริงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกเข้าไปนั่งแล้วชอบไหมครับ
ชอบรู้สึกจะใหญ่กว่า Huracan
เรียกว่าเราก็ได้มาเห็น garage แล้วก็พี่ออยได้มาแนะนำรถแต่ละคันนะฮะ แต่ว่าต้องบอกว่าที่เนี่ยเนี่ยเหลือลิฟต์ช่องอีกแค่ช่องเดียว แต่ว่ารถจะมาอีกอย่างน้อยเนี่ยสามคัน ก็เท่ากับว่าน่าจะมีรถบางส่วนที่จะต้องไปโชว์ที่นู่นด้วย ต้องขอขอบพระคุณพี่ออยมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์มาเปิด
ขอบคุณค่ะ
garage ให้ ยังไงก็ครั้งหน้าผมรอมายินดีกับ Revuelto แล้วก็ เจ็ดห้าศูนย์ เอส นะครับผม ถ้ารู้สึกว่าที่บ้านไม่มีที่จอดไงก็มาจอดที่ผมก็ได้นะครับ <laughs> มาฝากรถเลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของ PB Supercar นะครับ ให้เป็นช่องเดียวในไทยนะฮะ ที่พามาดู ไฮเปอร์คาร์ แล้วก็ซูเปอร์คาร์ที่อเมริกาแบบ Exclusive อย่างเงี้ยนะฮะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม
โอ้โห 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 โอ้โห